ค่ะกราบสวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้กะ สัมภาษณ์ต่อไปต่อแม่หมอ งวดที่แล้วแม่หมอให้67เนาะค่ะ ซื้อบ่ได้ซื้อ67เพิ่นว่ามื้อสุดท้ายก็ลงแอดก็ลงหลายคลิปเนาะค่ะ ซึ่ง คนเบิ่งคลิปก็น้อยลงนะจ๊ะบ่คือแรกๆเนาะค่ะเนาะให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อค่ะ เพื่อจะบ่พลาดแนวทาง แม่หมอแม่ไม่อยากดังเนาะค่ะ เลขเพิ่นก็เข้าแทบทุกงวดเนาะค่ะเนาะ เข้าบ่อยค่ะหลุดไปเที่ยหนึงเนาะค่ะ หลุดกับเข้าหลังไมค์แอดก็เลยโทรเอามือสุดท้ายให้ ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะหรือว่าพิมพ์หาทางช่อง YouTube เนาะค่ะ แม่หมอว่าสิเนาะหรือว่ากะแม่ไม่อยากดังก็น่าสิขึ้นเนาะค่ะหรือว่าเข้าไปในช่อง แล้วก็กดคำว่าวิดีโอ บางที่ก็สิไลฟ์สดอาจกดว่าไลฟ์สดค้นหาเลื่อนเลื่อนคลิปเบิ่งเนาะจ้ะ เมื่อนี้ก็ไม่พลาดการติดตาม ตามต่อค่ะพี่น้อง ค่ะ FC ก็ กดติดตามทางช่องฟังไปเรื่อยๆนะคะ มีหลายสำนักหลายอาจารย์แล้วแต่เราชอบเป็นการวิเคราะห์แนวทาง สถิติความเป็นไปได้ อาจจะมีเข้าแล้วก็หลุด เพราะฉะนั้นให้เบิ่งเป็นแนวทางไว้เนาะค่ะชอบก็จังตามบ่มักกะผ่านการ มีโชคมีลาภก็แล้วแต่วาสนาของเฮาเนาะค่ะเนาะ ต่อสายเบิ่งก่อนเพิ่นว่างบ่เนาะมื้อนี้ได้แม่
67
สรุปสไลด์ไป้แตกบ่เลข
เว ยสิเหลือติ
<laughs>
สายไม่เลยเมื่อวานเนี่ย
สายไหมเลย
เออ แม่ว่า
เลขอะไรมันจะไปตรงขนาดนั้น
67เนาะแม่ถิ่มทวนว่าซื้อบ่ได้มันอั้นหมดซื้อ67แม่ว่าเนาะ
คือ67นั่นแหละว่ามันอันกับฟาด67 67กันยังว่าสองเทียพุ่นนะ
โอ้ยคักอีหลี
บาทนี้เดี๋ยวที่ส่งเขาไล่ให้เด้อเลขที่ว่าให้ FC น่ะเบ้ย
คักบ่แม่
อีหยังมันสิตรงปานนั่น
อืม
ถือแล้วถืออีกงวดที่12เลยตรงๆ
ปื๊ด
เออ 12 งวด
12งวดติดนะคะ
12 งวด ไม่หลุดนะครับแม่เขาบอก
อันเลข
ใครจะว่าหลุดช่างเขาเขาบอก
เออเลขแม่เน้นเป็นตรงมันเป็นเลขลับพร้อมเด้แม่นบ่ 67นี่
แม่นมันมาตรงกันมันนี่มันโทรมาหาแม่ว่าเฮ้ยเพื่อน กระชากลงล่างให้หน่อยสิที่เธอปล่อยอัน67ข้างบนน่ะอุ้ยกระชากได้ไงฉันมั่นใจบนอุ้ยเผื่อมันวิ่งลงล่าง FC จะไม่เสียใจเหรอพะนะ
อืม แม่ปล่อยแต่ที่แรกพุ่นเนาะมันเป็นชุดสามตัว
ปล่อยแต่ที่แรกเลย
โอ้
FC อย่าสับสนนะคะฟันสามหาง
ค่ะ
56 67 57บอกงี้
ค่ะ
ดูย
คักอีหลี
คือสิล่ำว่องกันพักกันแขนเมื่อยแล้วเนาะ FC เอ้ยสันดอก
จ้า แม่นเขาโทรหาแม่สายใหม่แล้วบ่จ้ามื้อนี้
ไม่ อันห้านังคนก็ขอเลขบัญชีแน่ทันทีก็ต้องถามเขาอีกอุ้ยถูกเยอะไหมถ้าถูก50 100ไม่ให้คุณแม่หรอกได้300อยู่แม่ได้500อยู่แม่ได้พัน มุนโอเป๊ะจังเลยแม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋ามันไม่ต้องมาปากหวานมาสัน
อืม อัดอยู่จ้านี่
เจ้าของบ่บอกเข้าจะเทียย่ามใดก็ได้
อัดแล้ว เป็นจังไดแม่ฝันต่องวดสมองขึ้น
ยัง
บ่
กำลังดีใจอยู่มันจะฝันได้ไง
เอ้ ยแม่ได้หลายบ่
ได้2-3นี่แหละแม่
ปะเตอ
ถอยแล้วล่ะ
2-3 แสนบ่แม่
หมื่นหมื่นหมื่น
2-3 หมื่นเอาละแม่
โอปอ
ครับ
ถ้าเราไปซื้อเยอะมันจะตัดบารมี FC ก็ต้องแผ่ให้เขามั่ง
โอ
อื้
ใช่อยู่ครับแม่เนาะ
มแม่นอยู่
แต่มาโกยเอาคนเดียวมันก็จะเป็นเห็นแก่ตัวต้องเผื่อแผ่ให้เขามั่ง
โอ้ครับผม
แม่นอยู่กัน
ไม่งั้นก็จะเรียกว่าแบ่งกินแบ่งทานบอถ้าแม่จะอักเอาคนเดียวมันก็ได้อยู่แต่แม่ทำไม่ลง
อืม เดี๋ยวตูนผู้เข้าตามแม่เนาะ
คิดดูเด็กพิการนะผมพิการนะครับแม่ผมขอเลขหน่อยอุ้ย
อืม
ตอนแรกเราว่าบ่มวนเด้
จ้า
ยายขอเลขหน่อยเขาบอก
จ้า
เฮ้ยอย่ามาพูดกับแม่ไม่เพราะอย่างนี้นะเป็นเด็กใช่ไหมเราเนี่ย ครับท่าน มีครับอย่างนี้เนี่ยเขายังชั่วท่านดอก
อืม
อยู่เชียงใหม่
โอ้โหครับ
มานี่โทรมาก่อนหมู่เลยแต่เช้าๆตั้งตี 5พุ่นห่วย โตคือโทรหาแม่โตทำไมโทรหาแม่แต่เช้าจังเลยผมอยากได้ก่อนครับอยากได้ก่อนก็ไป4 5 7 6 7บน
อืมเขาถือ
เลขออกต้องมาหาแม่เบิกทรัพย์เขาก็ดีใจนะลูกได้เท่าไหร่ล่ะได้10 บาทเขาบอกโอ้ยสนุกแม่บ้า
อืมเป็นทุนหน่อยเนาะ
เด็กน้อยซื้อเลข
เออ
แต่เลขตูนศาสตร์
พอได้ค่าขนมเนาะ
ค่าขนม
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณยายขอบคุณครับยายเขาบอกงี้ แม่ก็ดีใจน้ำเขา
อืม จ้า
มันถึงน้ำแม่มา3 งวดแล้วเด้อล่ะบักหน่อยๆนี่
บัดนี้เขาสิส่งให้อีกตอนใดแม่เลขลับ
ให้แม่คำนวณสักก่อน
บ่ เดี๋ยวเขาสิแยกอันกระดาษเอาเนาะว่าเลขคำนวณแล้วก็เลขลับเนาะแม่แยกสองบินเนาะ
FC F F ใช่ใช่ ของแม่นี่57กับ67นี่เป็นเลขคำนวณแม่เลยล่ะบอกตรงๆมันกอดคู่กัน
อืม จ้า
บัดนี้แม่ก็ยังบอกก็เบิกทรัพย์อยู่หันเดว่า เบิกทรัพย์ทำไมแม่ได้แต่6แต่7แต่5แต่6แต่7แม่ว่านะ ถ้า6มันอยู่มันจะเป็น67 65แม่วางสิถ้า5มันมาจะเป็นได้แค่57แต่7แต่มันจะอยู่หลักหน่วย
อืม จ้า
เขาก็บอกกันอยู่หันเด
จ้า บัดนี้แม่สินัด
โอ้คำนวณงวดนี้เป๊ะ
FC ไว้มื้อใดเลขคำนวณแม่
เลขคำนวณนี่มันก็ต้องล้างเลขออกจักสี่หามือไปก่อนเพราะว่าช่วงนี้แม่จะเช็คดวงให้
จ้า
FC เด้
จ้า
เออแม่เช็คดวงให้เขาซะก่อน FC อ่ะ เบิ่งดวงเยอะเลย
อืม
เข้ามาใหม่ๆนี่ฮ่องกงก็หลายเดี๋ยวนี้ฮ่องกง
แม่เบิ่งดวงพร้อม
ค่ะเบิ่งดวงซะก่อนให้มันแล้วเป็นช็อตเป็นช็อตปานนี้ จังสิคำนวณเลข แต่แม่ก็คำนวณไว้แล้วเลขเดียวนี้
อืม โอ้ตัวใดเด่นแม่เด็กวิ่งก็ได้
เลขเก้า
วิ่งเก้าเนาะ
เลขเก้างวดนี้นะ บอกตรงๆเลยเด้อ ออก 41กับ446เมื่อกี้นี่แม่คำนวณได้7กับ8
จ้ะ อืม
7 8กับ7เลยแม่ได้นั่น แล้วเป็นบ้าอะไรตั้งใจว่าโอ้ฉันจะวิ่งติ๊กตัวนี้ก่อน ไปวิ่งแต่7คันลงล่างนะแม่ได้เยอะแม่ก็เลยเอาขึ้นบนก็นะสันบ่ายโมงล่ะเอ้ยเพื่อนกูเสียวให้กูหน่อย7สันดอก
อืม
<laughs> เข้าหัวขวน
อื
วิ่งให้กูหน่อยสักพันสันดอก
ม ต้อง
ถือซ้ำ
จ้าเดี๋ยวสิติดตามแม่หมอไปเรื่อยๆนะจ้าเนาะ
ค่ะ
จนกว่าจะโค้งสุดท้ายบางคนก็บ่เห็นแม่เขาบ่มีดวงเนาะ
บ่เห็นเขาว่าผมค้นหายังไงก็ไม่เจอพะนะเอ้าแม่คือเห็นของแม่อยู่สันดอก
จักสิว่าจังใดเออ ลงหาหกเที่ยล่ะมันเพิ่นบ่มีดวงเนาะแม่
แมน
อันต้องติดตามไว้กดติดตามไว้
แม่ก็งงมากเลยแม่ว่าแม่ปล่อยไปแล้วเลขน่ะสันดอก เอาถ้าโทรมาถามคุณแม่ก็เอาไปเลยเอาจากปากคุณแม่นี่เอาฟันสันดอก
อืม
65 67 57ฟันบนสันดอก
อืม
แม่ก็บอกป่านนั่นแหละเนาะส่งเขาไล่ให้ประมาณ40ไล่ก็ยังบ่เห็นอยู่ก็ยังบ่อ่านไล่ก็มีอยู่
เป็นน้ำดวงเนาะแม่ดวงเขาบ่มี
เป็นน้ำดวงคาอีหลีเด้บางคนก็บ่มักก็บ่ซื้อเอา ก็งงคือกันเลขสามหางหนึ่งน่ะฟันบนฟันบนน่ะเอา
เออ เออเขาบ่ซื้อก็มี
บ่ซื้อก็มี
เขาบ่มัก
บางคนล่ะว่าจังซี่ล่ะบ่ว่า เขาขายให้แต่ผมล่างบนบ่ขายเอ้าเจ้ามือผีบ้าหยังคือบ่ขายบนให้หั่นนี่ซั่นดอก
อื ม เพราะฉะนั้นให้พิมพ์ว่ารอใต้คลิปไว้เนาะให้คลิปมันเด้งเนาะ
มัน แม่นต้องพิมพ์รอ
พิมพ์ว่ารอรอไว้
ค่ะ
เงือดอยู่แม่โทรหาจนบ่ายสองว่าบ่เห็นเด็กแม่หมอบ่เห็นจังไดลงคลิปสุดท้ายเลยว่ะ
โอ้ นั่นล่ะ เขาว่ากับแม่คือกัน
เออ
บางคนแม่เขาไปเบิ่งคอมเมนต์ของเบิกทรัพย์อยู่เด้ตอนที่ว่าปล่อยเลขน่ะขอเบอร์หน่อยขอเลขหน่อยผมไม่เห็นก็เห็นอยู่เด้ล่ะ
จ้า
โอ้ยงงกันดอกแม่คือเห็นของแม่อยู่ซั่นดอก
<laughs> เออเพิ่นอยาก โทรถามแต่ว่าเบิ่งทางช่องละเอียดกว่ามันเห็นทุกตัวเนาะแม่
มันละเอียดกลัวแม่ก็บอกทำไมไม่ไปติดตามกับเบิกทรัพย์นาคีของโอปอพารวยแม่ก็ไม่ได้ให้ช่องอื่นนะแม่ให้ช่องเดียว
จ้า
ก็บอกอยู
เบิก่ทรัพย์พารวยนำอีกแม่แม่
เบิกทรัพย์พารวยเบิกทรัพย์พารวยนี่แหละ
จ้า
แม่ก็บอกเบิร์ดแม่บอกไปกดรอกดติดตามกดแชร์เขาไว้ก็บอกเบิร์ดนันลา
อืม
ไม่งั้นมันก็จะไม่เห็นแม่ก็ว่างสิแม่ว่าถือบ่ล่ะ
แม่นค่ะต้องพิมพ์ว่ารอใต้คลิปไว้เนาะค่ะ
ถูกต้อง อุ้ยทำไมประวัติศาสตร์เลขงวดนี้มันขึ้นบนเป๊ะเลยเนาะของแม่เนาะข้างแม่เอาลูกศรชี้ ไปใส่เลข67ให้เขาด้วยเขายังไม่ซื้อเลยบางคนน่ะ
พอดูมีดวง
เดี๋ยวแม่จะส่งเขาไล่ไปคานมันจะเป็นวันพระไม่ใช่บอก
วันใดก็แม่
วันอังคารนี่เป็นวันพระเด้
จ้า วันอังคาร
วันพุธ
วันพุธ
เอางี้วันพุธวันที่เท่าไหร่ไล่มาให้ดูสิ
วันพุธพุธหน้าบ่แม่
พุธที่นี่ล่ะพุธที่สิมาหอดเท่านี้มื้อนี้วันเสาร์
มื้อนี้วันเสาร์ที่18บ่
17 เลขออกเมื่อวานนี่
17 อาทิตย์
18
18จันทร์19อังคาร20
21
พุธ 21
พุธ 21คันวันพฤหัส22แม่นบ่
แมน
ไล่ถือโอ้นี่พี่น้องเลยบัดเนี่ย
ถือ เอาจังซี่เบิกทรัพย์
แม่จะนัดปล่อยใช่ไหมคะ
แม่จะให้ไปก่อนสัก เอาหางเดียวพอ
ใช่แล้วก็ต่องวดไปก่อน
FC บางคนว่าแม่ปล่อยวันออกได้ไหมอุ๊ยปล่อยวันออกแม่ก็เหมือนลูกฟุตบอลเขาเตะแล้วสันดอก
โอ้ยกับปล่อย เออ มัน
ปล่อยวันออกมันจะได้ไม่อั้นเจ้ามือจะอั้นไม่ทันเขาบอก
อืม
มันแปลกประหลาดไหมเลขเรามันอั้นทุกตัวเลยดิ
มันถ้าเราปล่อยหลังมากก็สิว่าเฮาเอาเลขผู้นั้นผู้นี้จังซี่นะ
แม่ย่านว่า
มันก็ซื้อบ่ได้อีกไปตรงเขาอีก
อุ้ยเอาเลขคนนู้นคนนี้มันลง ใช่ไหมล่ะ
จ้า
โอ้ยแม่ไม่เสียใจเลยแม่ก็บอกเบิกทรัพย์ไว้แล้วว่าแม่ปล่อยให้ FC ตั้ง 3-4 วันแล้วแม่ว่าอย่างนี้
อืม
หลังจากที่เบิกทรัพย์แม่นัดเบิกทรัพย์ว่ามื้ออื่นโทรหาแม่นั่นแม่ก็ปล่อยเลยเด้
ค่ะ
แม่ปล่อยเลขเลยเด้
เอาเป็นวันพุธพฤหัสนี่เนาะแม่เนาะ
ได้2 วันนี้แหละ
พิมพ์ว่ารอไว้จะได้ไม่พลาดคลิปเนาะ
ค่ะต้องพิมพ์รอมันถึงจะเห็นเพราะมันเป็นคลิปเสียงค่ะ
จ้า จ้า
FC
ค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะเพราะว่าแม่ก็บ่สะดวกให้ไปถ่ายอยู่บ้านก็เลยได้โทรเอาเนาะค่ะ
แมน
ต้องสังเกตหน้าปกดีๆค่ะ
เอาคุณละ แต่ยังมา แตก3 ตัวก่อนอุ้ยเกือบแตก3 ตัวแม่ไปปล่อยให้ FC อยู่เมืองนอก
อืม
857
เอ้
ทำไมคุณแม่ไม่บอก867เขาบอก
ย เอ้
โอ้ยเอาแต่67ฟันบนก็ไม่ดีใจเหรอดีใจแต่อยากเห็นหน้าคุณแม่เขาบอก
ย อืม
คุณแม่บอกถ้าแตก 3 ตัวจะเปิดหน้าเขาบอก
คักๆเนาะอืม ค่ะ
เนี่ยคุณแม่โอ้ยโอ้ยโอ้ย857ทำไมไม่เอา 67ใส่ท่างั้นแม่ว่างี้หัวขวนกันได้เบา
งวดนี้ เอาไหมเนาะค่ะเป็นแนวทางแล้วแต่ดวงไฟดวงมันเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ